สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใช้ชีวิตการปล่อยวางนะครับ เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลน่าสนใจ สอง ที่เลย บทสัมภาษณ์พระพยอมกัลยาโนเรื่อง สาม เป็น กับอีกอันคือหนังสือปล่อยวางของท่านพุทธทาส
ค่ะ เป็นสองมุมมองที่น่าสนใจมากนะคะ อันนึงเหมือนเป็น how to อีกอันเป็นหลักการที่ลึกซึ้งกว่า
ครับ เป้าหมายก็คือดึงเอาแก่นคิดมาปรับใช้กันนะ
ใช่ค่ะ เพื่อความเข้าใจในชีวิต
งั้นเริ่มที่ สาม เป็นของพระพยอมก่อนเลย ท่านว่ากินเป็น
อือฮึ
คือไม่ใช่แค่กินอะไรก็ได้ แต่แบบว่ากินให้ฉลาดไม่ฟุ่มเฟือยกินเพื่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ ท่านย้ำเลยว่าจงกินอาหารให้เป็นยา อันนี้สำคัญมากจริงๆ
ต่อมาก็อยู่เป็น อันนี้สิ ฟังดูเหมือนง่าย
แต่ไม่ง่ายเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านหมายถึงอยู่กับคนอื่นแบบเอื้ออาทร อะไรงี้รู้จักให้อภัยกัน
การทะเลาะเบาะแว้ง ความรุนแรงต่างๆ ที่เราเห็นข่าว ท่านก็บอกว่ามาจากการอยู่ไม่เป็นนี่แหละ
อืม จริงด้วยครับ มันเชื่อมโยงกันเลย
แล้วไอ้การอยู่ไม่เป็นเนี่ยนะคะ ถ้ามองลึกลงไปตามแนวท่านพุทธทาส มันมีรากมาจากสิ่งที่เรียกว่าอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นนะคะ
อ๋อ เพราะเราไปยึดอะไรบางอย่างเลยอยู่กับคนอื่นลำบากอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันทำให้เกิดความขัดแย้ง
แล้วข้อสามล่ะครับ คิดเป็น
คิดเป็นก็คือ คิดบวก คิดสร้างสรรค์ ไม่คิดร้าย ไม่พยาบาท และที่สำคัญคือต้องคิดให้ถูกกาลเทศะด้วย
เช่น ไม่คิดการใหญ่เกินตัวตอนลำบาก หรือคิดแต่เรื่อง เอ่อ เรื่องไม่ดี เรื่องเสื่อมเสื่อม
ใช่ค่ะ การคิดแบบนั้นคือคิดไม่เป็น
ซึ่งการคิดเบียดเบียนพยาบาทเนี่ย มันก็ฟังดูเหมือนมาจากความยึดติดบางอย่างข้างในอีกเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งอยู่ไม่เป็นและคิดไม่เป็นเนี่ย มันสะท้อนปัญหาที่ท่านพุทธทาสชี้เลย ก็คืออุปาทาน ความยึดมั่นว่ามีตัวเรา มีของเรา ทั้งที่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น
อุปาทาน ช่วยขยายความที่มันเชื่อมกับอยู่เป็นคิดเป็นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ที่ชัดๆเลยนะคะ คือทิฏฐุปาทาน คือการยึดในความเห็นตัวเอง ว่าฉันถูกเสมอ คนอื่นผิดหมด
อ่าฮะ
อันนี้แหละที่ทำให้เราไม่เข้าใคร ทะเลาะกัน ก็คืออยู่ไม่เป็น แล้วก็อัตวาทุปาทาน อันนี้สำคัญมาก คือยึดว่ามีตัวกูของกู
อืม
พอเรายึดว่ามีตัวเราที่ต้องปกป้อง ต้องเก่งกว่าคนอื่น มันก็นำไปสู่การคิดร้าย คิดเบียดเบียน
กลายเป็นคิดไม่เป็นไป
ใช่ค่ะ เพราะมัวแต่ปกป้องตัวกูนี่แหละ
เข้าใจเลยครับ คือลากมันมาจากความยึดนี่เอง แล้วทางแก้ของท่านพุทธทาสคือยังไงครับ
หัวใจเลยคือความไม่ยึดมั่น ถือมั่น หรือการปล่อยวาง ท่านสอนให้เห็นว่าทุกอย่างมันอนิจจัง ทุกขังอนัตตา
ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตนจริง
ใช่ค่ะ พอเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดได้จริงๆ แม้แต่ความคิดหรือความรู้สึกว่าเป็นเรา ความยึดติดมันก็จะค่อยๆคคลายลงเอง
แสดงว่าถ้าเราฝึกไม่ยึดติดความเห็นตัวเอง ก็จะเปิดใจให้อภัยคนง่ายขึ้น เป็นคนอยู่เป็นมากขึ้น
แน่นอนค่ะ
แล้วพอเข้าใจว่าไม่มีตัวเราที่ต้องปกป้อง ความคิดเบียดเบียนคนอื่นก็น้อยลง เป็นคนคิดเป็นมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมกันแบบนั้นเลย แล้วที่พระพยอมท่านวิจารณ์เรื่องเอ่อความเชื่อมงมงาย พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไม่ใช้ปัญญา
ครับที่ว่าเชื่อไอ้ไข่จนหมดตัวอะไรแบบนั้น
ค่ะ อันนั้นก็อาจมองว่าเป็นการยึดมั่นอีกแบบ อาจจะเป็นศีลพัตตุปาทาน คือไปยึดในพิธีในความเชื่อภายนอก โดยไม่เข้าใจแก่นแท้
อืม
ซึ่งท่านพุทธทาสก็ย้ำว่าทางออกจากทุกข์คือการเข้าใจธรรมชาติ ว่ามันว่างจากตัวตน ไม่ใช่ไปยึดวัตถุหรือความเชื่อข้างนอก
เหมือนต้องมองให้ทะลุไปเลยว่าทุกอย่างมันก็เป็นแค่สภาวะตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ใช่ค่ะ เข้าใจแบบนั้นจะทำให้การปฏิบัติสามเป็นของพระพยอมมันมั่นคงขึ้น ทำด้วยความเข้าใจจริง
สรุปก็คือหลักสามเป็นของพระพยอมนี่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีนะครับ กินเป็นอยู่เป็นคิดเป็น
ๆ ค่ะ เป็นรูปธรรม
แต่เพื่อให้ยั่งยืนต้องเข้าใจรากของมันคืออุปทาน ความยึดมั่นตามแนวท่านพุทธทาส การปล่อยวางเลยเป็นหัวใจสำคัญให้เราทุกข์น้อยลง
ใช่เลยค่ะ เป็นการเอาหลักปฏิบัติมาบวกกับความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สุดท้ายนี้อาจจะชวนให้ลองกลับไปสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยมีตอนไหนบ้างที่เรามักจะยึดอะไรบางอย่างไว้แน่น ๆ โดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นความคิด ความเชื่อ หรือความคาดหวังก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ
แล้วถ้าลองแค่ลองค่อยๆ ปล่อยหรือคลายมันลงนิดนึง ประสบการณ์ของเราต่อเรื่องนั้นๆ มันจะเปลี่ยนไปไหม หรือเปลี่ยนไปอย่างไร
อืม เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ ลองเอาไปสำรวจตัวเองกันดูนะครับ